อันนี้คือเป็นเสื้อที่นักเรียนเอามาให้สอนรีดนะคะ วันนี้ทุกคน สำหรับคนที่ไม่มีพื้นฐานการรีดผ้าเลยอะ ไม่สามารถสอนครั้งเดียวแล้วรีดเป็นนะคะทุกคน เอาจริงๆนะ พี่สุไม่อยากขายฝันอะ ถ้าคนมีพื้นฐานด้านงานซักรีดมาก่อนอะก็คือ แค่มาดูช่างรีด ก็รีดได้แล้วมา จริงๆนะอันเนี้ย ใครอะที่มาถามพี่ว่าสอนวันเดียวเปิดร้านได้เลยอะพี่บอกได้เลยว่า คือเปิดได้นะ คุณมั่นใจแค่ไหนอะกับการรับงานแล้วคิดเงินแล้วแบบจะรีดงานออกไปให้ลูกค้าได้อะ ถ้าคุณมั่นใจอะพี่ก็สอนให้ได้นะวันเดียว <laughs> จริงๆ เนี่ยค่ะ นักเรียนเอามาให้สอนรีด เขาไม่เคยจับงานพวกนี้เลยอะ ทำงาน ซักแห้งมา10 ปี แต่ไม่เคยรีด มีแต่ช่างที่ร้านรีดนะคะ